ที่พูดมามันก็ไม่ผิดนะครับว่าเออมิติห้าไม่ได้ใช้เงิน แต่ตอนนี้ โลกเราใช้เงินไหมล่ะ ชีวิตความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้วันเนี้ยใช้เงินไหม เออมันก็ต้องใช้เงิน มันก็ต้องใช้ชีวิตมันก็ต้องดำรงอยู่ในด้านกายภาพ ไม่มีเงินมันก็อดตายไงไม่มีร่างกายแล้วมันจะ ปฏิบัติอะไรล่ะ อันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต ความหมายเนี่ย ที่สื่อมาก็คือว่าเออไม่ให้ติดยึด ไม่ให้ไปมุ่งทุ่มจนกระทั่งเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่เป็นนักล่า ไล่ล่าเงินจนกระทั่งว่าลืมสิ้นคุณธรรม ไม่สนว่าใครจะ เดือดร้อนไม่สนว่าที่มาจะได้มาอย่างไร ต้องแลกด้วย แลกคุณสมบัติของเราในความ ในความเป็น being ของเราไปเพื่อแลกมาซึ่งเงินอันคำหมายน่าจะเป็นแบบนั้น นะครับถ้าหากว่าเป็นสารจริงเนี่ย การแปลออกมาเนี่ยมันก็ยังขาดขาดอยู่ นะ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อเพื่ออะไร แล้วคนรับสารไอ้คนที่ได้ฟังสารมาเนี่ย จะได้อะไรจากสารนี้ นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะ ชอบวิเคราะห์ไงมันก็จะมองเห็นว่าเออ จะบอกทำไมเนี่ยเออ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พูดมาเนี่ยกับหลักของความเป็นจริงณเดี๋ยวนี้มันไม่สอดคล้องกัน เพราะว่าเราต้องใช้เงินอย่างที่กล่าวไปแล้วเราก็ต้องกินต้องใช้ เออ ถ้าหากว่าจะทำอย่างนั้นก็พระแม่ก็จัดการไปเลยสิ เอาละ ปัจจัยสี่เนี่ยเอามาเลยมากองเลยแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนในโลกได้รับ มีอาหารกินมีบ้านอยู่ มียารักษาโรค คือทุกอย่างเนี่ย ถ้าจัดสรรรัฐ ของโลกเนี่ยมีระบบสวัสดิการจัดสรรมา มาให้อย่างพร้อมมูล เออ กับสารเนี่ย มันจะสอดคล้องกัน แล้วก็มันก็เป็นงานของข้างบนที่จะ จัดการในพวกเนี่ย deep state ไอ้ไอ้พวกที่มันคุมเรื่องการเงินอยู่ จัดการมันสิ ใช่ไหมจะมาให้เราจัดการเราเราก็ อยู่แบบนี้มานานนานแล้วเราก็ไม่มีอำนาจแล้ว ทรัพยากรมันก็ยึดไปหมดแล้ว ประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อยู่แบบต้องเป็นทาส เออ ถ้าจะจัดการให้ ท่านก็จัดการให้สิ แบบไม่แทรกแซงใช่ไหม ก็ไอ้ที่มันมาแทรกแซงเราเนี่ยล่ะ จะยังไง เออความเป็นธรรม ความยุติธรรมเนี่ย ที่จะคืนมาให้เนี่ยก็คืนมาซะเลยตอนเนี้ยจัดมาเลย <laughs> ฉันเองก็ไม่อยากจะหาเงินแล้วเออเพราะว่า หาหามันหาลำบากนะเพราะพวกนั้นมันคุม การจะค้าจะขายจะ ทำอะไรเนี่ยมันปิดกั้นหนทางไว้หมดไง สิ่งที่เราทำได้ตอนเนี้ยก็คือการ manifest เท่านั้น การที่จะได้มาซึ่งจะหวังจะร่ำจะรวยเนี่ยมันไม่มีทางมันปิดไว้หมดเลย มันยึดอำนาจไว้หมดเลยนะ ดังนั้นอำนาจอยู่ที่ท่านนะ ท่านจะจัดการยังไงเราต้องถามคืน <laughs> เรื่องเหล่านี้เออ ได้ทำไมปล่อยให้ลูกๆต้องถูกรังแกถูก บีบคั้นจน หมดหนทางอ่ะ เออ ไม่ใช้เงินนะเออรออยู่นะ รีบๆจัดมากันแล้วกัน <laughs> ครับผม